กราบสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อว่าพ่อแม่พี่น้องในประเทศลาวพ่อแม่พี่น้องทางต่างประเทศเนาะ กุ้งนากราบสบายดีเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้กุ้งนาพาท่านผู้ชมเนาะเข้ามาบ้านงิ้วเมืองชนะสมบูรณ์แขวงจำปาสักเนาะท่านผู้ชมเว้ย ก็คือเราพาท่านผู้ชมเข้ามา อ่าถามอาชีพหรือว่าการชีวิตการเป็นอยู่ของแม่เป้เนาะก็มี อ่า อ้าวเนาะท่านผู้ชมเว้ยเพิ่นก็ได้แนะนำกุ้งนามาก็มีครอบครัวเรานี่แหละทุกข์ยากขาดเขินจั่งซี้นะท่านผู้ชม เรื่องข้าวปลาอาหารนี่แหละเนาะแต่ว่ารายละเอียดเพิ่มเติมเราก็สิไปถามนำ แม่เป้เนาะท่านผู้ชมเว้ย โอเคเนาะเพิ่นก็นั่งอยู่เรือนเป็นที่เรียบร้อยเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราสิ เข้าไปสอบถามนำกันเลยเนาะ นี่นะท่านผู้ชม ไปต้องเพื่อนละ สบายดี โดยโดย โอ้ เฮ็ดหยังอยู่แม่
โอ้ย นั่งกันจีแล้ว
โดยโดย
ปากมอง
โดยโดยกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินได้เลยกับอันนั้นคน
อืม
คน
กินกับป่น
คนป้า เดี๋ยวเอาป้ามาให้
อ๋อ โดยโดยโดย โอ้อยู่กับไผนี่แม่อยู่จักคนแน่นี่แม่นี่
อยู่นี่แหละกับลูกนี่แหละสองคน
อยู่กับลูกสองคนเหรออืม
แม่นก็พอผู้หนึ่งพอหัน อยู่พุ่นพอก็สำบาย
อืมโดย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 
พอเพิ่นก็สำบายเป็นปีเป็นปีเลยเด้
โอ
ไปบ่ได้ย่างมาบ่ได้มีแต่โจมมีแต่โจมโจมลุกโจมนั่ง
้ โดย โดยโดยอ่าขออนุญาตถามด้วยแม่ชื่อหยังนี่เนาะ
ซื้อแป้
โอ้แม่เป้เนาะอ่าถ้าหำได้ชื่อหยังนี่
อืม ซื้อซื้อแม่
ชื่อแว่โอ้ <laughs> แม่ชื่อเป้ลูกชื่อแว่อ่าผู้ชมเว้ย โดยอ่าขออนุญาตถามเด้ออันผัวแม่ไปไสเด้เนาะ
หัว หัวเพิ่นปลาเลยเด้
อ๋อปะแล้วบ่
เพิ่นปลาไปเลยเด้ปลาไปเตะบักอันนี้ยังเขาก็ได้แปดเดือน
อืม
เพิ่นปลาไป
โอ
บักก็อ้ยู่กับลูกสองคนเลี้ยงลูกสองลูกลูกเดียวนี่แหละ
โดยโดย
ประมาณก็เลี้ยงพ่อ บัด
อืม
น้องมาพ่อก็อยู่น้ำน้อง
โอ
อยู่น้ำน้องว่าว่าไปขาดเกินได้
้ โอ
เพิ่นก็กินน้ำน้อง
้
บัดน้องมา
โดย โดยโดย
บัดน้องไปเฮ็ดเวียกไปไป หาสู่เพิ่นกิน
อืมโดยโดยอาชีพแม่เฮ็ดหยังซั้นแต่ละมื้อ
แต่ละมื้อคือเดี๋ยวนี้ก็มีตั้งแต่ว่า แหย่ไข่มดแดงกิน
แหย่ไข่มดแดง
แหย่ไข่มดแดงแล้วก็แหย่เขียดแหย่กบนี่แหละกิน
เออ โอ
ไปวั
้
นๆบ่ได้ซื้อได้ขายนำหมู่เพราะว่ามันก็บ่มีไผอยู่นำพอ
โดยโดย อืม อืม
อันเฮาได้ได้ก็ขายนำบ้านนี่แหละได้เทื่อสี่ห้าสิบเทื่อสามสิบ
โอ้เป็น
พอมาซื้อยาให้พอกิน
โอ
ซื้อบักพริกแป้งนัวเอาเองนี่แหละกิน
้ โดยโดยโดย โอ้มื้อมื้อหนึ่งแม่หาได้จักพันแหม หาไปหาคุมื้อบ่แหย่ไข่มดแดง
บ่บ่ได้ไปหาคุมื้อเพราะว่ามันบ่มีไผอยู่นำพ่อว่ามันบ่มีมันหายก็อยากไปค้านี่ได้ได้เทื่อซาวสามสิบเทื่อคันได้ได้ก็ห้าสิบหกสิบจังซี้ซื้อยาให้พ่อแหน่ซื้อใส่เด็กเพื่อได้ง่ายเฮาแหน่ซี้แหละ
อื ม โอ้ โดยโดยโดย
อาชีพหาแนวอื่นน่ะบ่มี
อืมอะแม่บ่ได้เฮ็ดไร่ไถนาบ่ซะ
เฮ็ดยามฝนนั่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดพอว่าได้กินหั้นบ่คุ้ม
อืม
เฮ็ดเดี๋ยวนี้ละตะกร้าหนึ่ง
เฮ็ดตะกร้าหนึ่งเนาะโอ้เฮ็ดเฮ็ดกับไผแหน่แม่เฮ็ดนะ
อืม เฮ็ดกับลูกนี่แหละสองคน
เออเป็นตารู้ต้นสร้างเนาะ
ลูกกับคันบ้านนั่นลูกก็สูบหั้นแหละเอาโลอันนี้สูบเลาะเลาะบ่มีลม
เออ
สูบ
โอ้
เด็กๆน้อยๆหั้นแหละว่าซั่นซะข้อยก็เกี่ยวผู้เดียว
โดยโดย อืม
คือปีนี้ก็ก็เฮาก็แล้วอันนี้เฮาก็แล้วเฮาก็ไปไปฝากเขาเขาวังวังสองอาทิตย์นี่แหละ
อืมนั่นก็แล้วมื้อนึงนี่บ่
อือหมู่หั้นแหล้วแต่เฮิงแล้วข้อยหั้นเฮาก็แล้ว
โอ้
ได้แล้วจ้าเดี๋ยวของหมู่หั้นหมู่ดำแล้วเบิดข้อยจั่งได้ดำข้อยบ่มีรถ
โอ้โดยโดย
ข้อยก็ได้ข้าวซาวกระสอบ
ได้ทราบไปสอบบ่อืม
อืม เทิงกับปลูกคะน้าหั้นแหละ
เฮ็ดเบิดปีหั้นได้ข้าวซาวสอบ
อืม
กุ้มกินอยู่บ่ล่ะแม่ซาวสอบ
บ่กุ้มแหละคือปีนี้นี่คันแม่นว่านั่นก็สิประมาณฮอดเดือนสี่เดือนห้า
อืม
แหละ
โดยโดยโดย
กูปีก็ฮอดส่ำนั้นกูปีก็ได้ส่ำนั้นกูปี
อืม
เพราะเราบ่มีไผเฮ็ดบ่มีแรงเฮ็ด
โดยโดย
เฮ็ดผู้เดียวบ่จักลูกแหน่บ่จักพ่อเราบ่สำบายแหน่
โดยโดย
บัดนี้แรงเราก็บ่มีผู้เดียว
อืมโดยโดยนี่เนาะท่านผู้ชมเอ้ย
อืม
เพิ่นก็เลี้ยงลูกผู้เดียวลูกนี่ไล่ผู้เดียวบ่แม่ลูก
ได้ได้หลายคนอยู่แต่มันบ่ยังมันยังผู้เดียว
อืม
บัดนี้ยังผู้นี้เพิ่นก็พาไปมันกินนมงัวเด้กินนมอันน่ะข้าวก็บ่มีกินเตงก็ผิดกรรมบางนี้ก็กินนมกล่องผัวก็บ่อยู่นำผัวก็ปาไป
โดย โอ้ โอ้แต่ละต้นสาว
ก็บ่ได้ผิดได้เถียงกันดอกปาจักมันเป็นหยังก็บ่รู้หรือว่าเขาเบื่อเขาหน่ายเราทุกข์ยากข้อยก็บ่จักว่าซั่นซะ
โดย อืม โดย โดยก็
เด้อเป็นหยัง
ก็ความลูกน้อยเนาะ
เออพวกมันก็ได้แปดเดือนเขาพาไป
มาก็ โอ้แต่ละต้นสาวเนาะ
ข้อยก็เลี้ยงลูกผู้เดียว
อืมโดยโดยโดยโอ้นี่นี่เรือนชานแม่เองเบิดบ่นี่
แม่นได้เรือนเรือนอันนั้นแหละเรือนพ่อหั้นแหละเพิ่นปะให้
โอ้เดี๋ยวเราทำซุ่มกุ้งอะจะถ่ายให้เบิ่งเนาะโดยขออนุญาตถ่ายเบิ่งได้ไหมเด้อ
บ่มีหยัง ถ่ายยักมาลูก
โอ้ยเนาะค่ะผู้ชมเรือนชานเพิ่นเนาะขออนุญาตได้ไหมเด้อ
เออไปโลด
โดยโดยโอ้โดยโดยนี่เนาะค่ะผู้ชมสภาพเรือนชานของแม่เป้เนาะเออ
คือนี่ไปขายก็สิได้สี่ห้าสิบ
อืม
ก็ยืมรถน้องนะไปนี่
มื้อนี้ไปขายไข่มดแดงบ่
ไปขายเครื่องแดงนะฮะ
อืมได้หลายบ่ไข่มดแดง
ก็หันแรกก็สิประมาณ สี่สิบห้าสิบนี่แหละเบิดหันกันได้ขายเบิดกันว่าบ่ได้คันบ่ได้ดูดว่าซั่นซะคันดูดก็สิบ่ถึง
อ๋อ โดยโดยโดยโอ้
ก็บ่ทันได้ขายซ้ำพอดีน้องไปนำเอาบ่ทันฮอดหม้องขาย
โอ้ โอ้โดยโดยโดย
ว่าสิไปขายพอได้ซื้อกินนี่แหละบ่มีอิหยัง
อืม เป็นตาเป็นต้นศาสตร์เพิ่นเนาะท่านผู้ชมเว้ย เออคันสมมุติว่าข้าวน้ำแม่เบิดเด้ฮอดยามเดือนสี่เดือนห้านี่แม่เฮ็ดหยัง
ก็ได้ขอกินแหละ
ขอบ่
ขอแหละ
เออ
ขอมานี่ก็สามสี่ปีแล้วเด้
ไปเลาะคอนี่บ่หรือว่าแนวใด
เนาะขอน้ำเบื่อน้ำนองนี่แหละน้ำบ้านเฮานี่แหละบ้านเมืองเฮานี่แหละ
โอ้ย
อ่า
โดยโดยโดย
เอาบอกว่าแรกเขา
คันมีคันมีบักคอก็เอาบักคอไปนำ
โอ
บักค้อ
โดยโดย
เขาก็ให้กินคือปีนี้ก็กินข้าวบักคออันแหละ
เขามักเคาะแนวใดแม่มักมักเคาะ
เอาเฮามีบักคออันเด้มีบักคอเฮาบ่อยากไปขอเอื้อยน้องซื่อๆแบบเฮามีก็
เอาไปแลก
เอาไปขอ
เอาไปแลก
น้ำเอื้อยน้ำน้อง้
โอ
เอื้อยน้องคันทราบว่าเอื้อยน้องก็บ่อยากเอาดอกของหมักสม
โดยโดยโดย
บ่แม่นแนวกินกับข้าวกับน้ำ เขาก็อีตูนเฮาเนี่ยเขาก็ให้
อืม
อืม
โดยโดย
ขอหวานขอเมืองได้เลี้ยงมันนี่นะ
โอ้
เลี้ยงเฮาเลี้ยงลูกกับเลี้ยงพ่อ
โดยโดยโดย
ว่าซั่นซะ
ความทุกข์ยากเนาะท่านผู้ชม
คืออยู่สิได้พ่อก็ไปบ่ได้มีแต่จมขี้จมเหี่ยวคือเห็นหั่นแหละปีหนึ่งปีปลายน่ะ
โดย
จังว่านี่ให้เอื้อยมาเฝ้าให้น้องเฝ้า
สองปี
โดย
แต่ละอย่างบ่ได้อีเดียก็ปีปลาย
สอง
ตะกี้ให้
อืม
รับป่วยมันอีกสองปีแล้ว
โดยโดย
แต่ว่าคือเทื่อได้ยางได้คือปีสองปีนี้มาได้ยางบ่ได้มีแต่จมขี้จมเหี่ยว
อืม
ยังมาให้เอื้อยให้
บางเกี่ยวเขาเนี้ยกะ
ให้เอื้อยมาเฝ้าข่อยไปขายข้าวแดง
บางเกี่ยวเขาแล้วก็ย่างไล่บางเกี่ยวเขานี่
อืม
บางเกี่ยวเขาแล้วก็ย่างไล่
จมจมยาง
ในกระเท่าอันนะบางเกี่ยวเขาไปขี่ก็ อันนั้นได้
ฮ่ อ
จังว่า
โดยโดยโดย
บางเรามา
มาให้เอื้อยนี่มาเบิ่ง
บางเรามา ดมได้เทื่อมันหลังกับตุ่มนี่นะ
ยามนี่
โอ้บ่ เจ้าเบิ่งพ่อใหญ่อยู่บ่เจ้า เจ้าจักปีละเจ้า
หนึ่ง
เจ็ด
เจ็ดปีละ โอ้เข้าโรงเรียนอยู่บ่
แปด
บ่ได้เข้าเด้บ่มีเงิน
โอ
แปดปี้
บ่มีเงินบ่มีสุดให้นุ่ง
แปดปีก็ปีนี้ แปด แปดปี
คันไปก็มีเงินแหน่มื้อละพันสองพันก็ยังไค
ตะกี้เจ็ดตะกี้เจ็ด ตะกี้เจ็ด
เฮาบ่
เออ
วันนี้แปด
มี
โดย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 
ส่งเสื้อสินุ่งก็บ่มี ให้มันเข้าโรงเรียนนะ
อืม
มันซื้อก็เบิดสี่ห้าสิบเฮาก็บ่มีซะ
โดยโดย โอ้ก็คือแม่นี่เนาะก็ ยามนาก็เฮ็ดนาเนาะแต่ว่าเฮ็ดเฮ็ดผู้เดียวเนาะท่านผู้ชมเว้ย
เฮ็ดนา เฮ็ดผู้เดียว
โดยแล้วก็ หลังจากที่เฮ็ดนาแล้วเนาะเพิ่นก็อาชีพเพิ่นก็ไปหาแหย่ไข่มดแดงหากินตามธรรมชาติเนาะ
เออแย่กบแย่เขียดกินแย่ไข่มดแดงนี่แหละ
อืม โดยโดยหลายหลายก็เอาไปขายเนาะ
อ้าแต่คอยบ่จิบเขา
เออคันได้ได้คือจังซี่ก็เอาไปขายก็ได้เทื่อสี่ห้าสิบได้สามสี่สิบ
อื
คันบ่หลายก็มีแต่กินเองเฮาก็คือปีนี้นะก็บ่ได้ไปไสเพราะบ่สำบายจะนั่งเฝ้าซื่อๆ
ม อืม อืม โดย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 
มันหาเพิ่นบ่มียากินแน่แล้วก็แน่บักพริกเป็นว่าบ่มีกินแน่ก็เด้อหยาดหยาดไปหาไข่มดแดงนี่ไปขาย
อืม โดยโดยโดย
แล้วว่าให้น้องมาอยู่เบิ่งซ้ำก็มาจะขายไข่มดแดงให้เอื้อยมาอยู่เบิ่งหาบ่มีไผ
อืม อืม โอ้ โดยเอื้อยเอื้อยคิงๆนี่บ่
เอื้อยขี้หั้นแหละหั้นเด้เอื้อยเราก็พอกินพออยากอยู่สมัครสำเมืองก็มีแต่ข่อยนี่แหละก็บ่
อ๋อ
บ่มีไผหา
โดยโดย
คันว่าลูกใหญ่จังว่านี่แหละบัดลูกใหญ่เนาะ
โดยเพื่อบุญค้ำนำสู่เนาะแม่ใหญ่เนาะลูกชายใหญ่
เออหั้นแหละจังว่า คือจั่งซี้
ลูกชายเพิ่นก็กำลังแปดปีเจ็ดปีแปดปีเนาะค่ะผู้ชมเอ้ย
อืมเจ็ดปีแต่ค่าเดือนนี่แหละ
อืม โดยโดย อ๋อ นี่นี่เป็นเรือนเรือนเรือนเก่าของพ่อบ่
เฮือนเก่าของพ่อข่อยบ่มีหยังเพิ่นเด้อให้อยู่ว่าซั่นซะ
อืม อืม โดยโดยโดย
บ่แม่นเฮือนข่อยเองเฮ็ดเองข่อยบ่มีเฮือนเฮือนมูลเฮือนมั่งเก่าว่าซั่นซะตัวนั้นหั่นเพิ่นเฮ็ดใหม่
โดย โอ้ โดยโดยโดย
ตัวนี้เฮือนเก่าเพิ่น
อืม ตอนนี้แม่มีเงินเท่าไหร่ติดตัวตอนนี้
มีเงินเจ็ดพันกีบ
มีเงินเจ็ดพัน
<laughs> มีเงินเจ็ดพันกีบบ่ความซื้อนี่แหละ
โอ้ยแต่ละต้นชาติเนาะค่ะผู้ชมมีเงินเจ็ดพันกีบเนาะ
เจ็ดพันกีบ
เออ
บ่มีแต่ว่าสิบพันยังบ่ถึงแต่ว่าไปขายข้าวมะแดง
โดยโดย
คันขายก็ได้จังสิมีจังสิห้าสิบหั้นแหละ
โดยโดย เออจักสิเลี้ยงเลี้ยงลูกแหน่เลี้ยงพ่อแหน่
เบิ่ง อืมเจ็ดพันดีๆแล้วนี่ได้ใส่สักเนี่ยไปจัง
โอ้ <laughs> นี่นะ
เจ็ดพันกีบดีๆแล้วได้นี่
อ๋อ โดยโดยโดย โอ้ยจกมาให้เบิ่งพร้อมเนาะผู้ชม
เจ็ดพันกีบ
เจ็ดพันเออ เป็นตาดูตุนชาติเนาะ คือผู้ที่บ่มีเขาเจ้าก็บ่มีอีหลีเนาะค่ะผู้ชมเอ้ย
เจ็ดพันกีบ
อืม คันคันแม่มีเงินห้าสิบพันแม่สิเอาไปซื้อหยังแหน่คันไปขายไข่มดแดงมาได้นะ
ก็คือในครอบครัวนี่บ่มีเนาะ
โดย
ก็หนึ่งก็สิซื้อพริกผงนัวกินแหน่สองมาสิแบ่งซื้อยาให้พ่อกินแหน่หั้นนะ
อืม โดยโดย
หั้นแหละก็สิบ่เหลือมาพอเก็บหั้นแหละว่าซั่นซะ
อืม
ของพ่อก็สิบ่ได้มียากิน
โดยโดย
สิแบ่งซื้อยาให้พ่อกินแหน่ก็สิมาซื้อ้พริกผงนัวในครอบครัวเรานี่แหละ
โอ โดยโดยพ่อพ่อใหญ่หั้นเลากินยาเลยบ่
กินเด้อ
กิน <coughs> เทื่อหนึ่งเบิดจักพันเด้ซื้อยาเพิ่นหั้น
ห้วยคันว่าคือเฮามีเนาะคือเอื้อยไปบางนึงนี่ก็เบิด สี่ห้าแสนพุ่นแหละเอื้อยไปบางนึงนี่คือข่อยบ่มีก็ซื้อมาเทื่อห้าพันสิบพันแหละคันข่อยมี
อืม อืม โดยโดยเบิ่ง
ไปข่อยบ่มีก็เทื่อละสองห่อสามห่อนี่แหละ
โอ้ ก็
เออ
ก็เอื้อยน้องเขาเจ้าก็เบิ่งพอช่วยกันเนาะ ว่าแล้วก็
เบิ่งอยู่หันแต่ว่าว่าคือจั่งซี้แหละแต่ว่าบ่เบิ่งเขาก็เบิ่งอยู่ก็ญ้อนว่าข่อยบ่มีแหละเขาก็เบิ่ง
โดย โดย โดยโดย
เออจ้า
นี่เนาะค่ะผู้ชมอันนั้น
เออ
นี่ก็เป็นเรือนของเพิ่นเนาะเรือนมูลเรือนมั่งเลยเนาะค่ะผู้ชม
เออเออ
เรือนของเพิ่นเลย
เพิ่นเพิ่นน่ะเรือนใหม่เพิ่นเฮ็ดใหม่
อันนั้นแม่นเรือนเรือนใหม่เรือนของน้องชาย
เออ
เพิ่นว่าเนาะค่ะผู้ชมเรือนพ่อเพิ่นก็ไปอยู่พู้นเนาะค่ะผู้ชม
น้องชาย เอออันพ่ออยู่นำพุ้นแหละเขาอยู่นี่มันบ่มีหม้องอยู่หม้องนอนว่าซั่นซะ
โดย โดย
ก็ไปอยู่นอนพู้นแหละ
อืม
พอเพิ่นเฮ็ดใหม่ เพิ่นเฮ็ดใหม่กับน้องกับนุ่งหั้นแหละ
บัดยามนั้นข้อยขึ้นดีแม่ข้อยอยู่เทิงน่ะ
โอ้
ข้อยอยู่นี้
จะขึ้นดีแม่จะอยู่เทิงเรือนพู้นจะดิ
เทิงน่ะ
คือ
โอ้เป็นดีแม่อยู่เทิงคือจะดีเพิ่นเฮ็ดหยัง ดีลิ้น
ยามเช้า
อ๋
เออที่
แม่ข้อยลงกะล่างข้อยก็แล่นขึ้นไปหา
อ
เหยียบตู้โทรทัศน์ขึ้น
<laughs> พู้นน่ะบ่ย้านตกบ่เจ้าคือขึ้นสูงแท้
โทรทัศน์จนแตก
เออ โดยโดยนี่เนาะค่ะผู้ชมเว้ย ก็ ผัวก็ปะเนาะแต่อายุลูกได้แปดเดือนเนาะแต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็ได้แปดปีแล้วก็หลายปีเติบเนาะ
เออ แปดปีแปดปีแล้ว
อืม โดยโดย
ก็เลี้ยงลูกผู้เดียวนี่ละ
อืม โดยโดยโดย ตอนนี้ก็คือเพิ่นไปขายไข่มดแดงเนาะค่ะผู้ชมแต่ว่าไข่มดแดงบ่ทันได้ขายซ้ำอ๋อ
เออ บ่ทันได้ขาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราสิเอามาให้ท่านผู้ชมเบิ่งเลยเนาะ นี่เนาะค่ะผู้ชมไข่มดแดง
แม่ข้อยลงกะล่าง
โอ้
ถ้าบางทีเพิ่นมาเป็นเด้อ
โดย โดยโดยโดย
นี่แหละเออ เอาก็บอกกันเด้อาชีพขายหมูแดง
โดย โอ้มัดห่อเท่าใดนี่แม่
คันบ่ได้ดูดก็ห่อห้าพันเทื่อคันเพิ่นโตมันขายก็ห่อเท่าใดเราก็ขายไปสี่พันสามพันก็ขาย
อืม อืม
พอได้เงินนั่นแหละ
โลโลลงก็ได้ล่ะ
อืม
เออลงลงก็ได้ โอ้
อืมคันผู้เขาว่าน่ะเขาให้เขาข้อยก็เอาให้บักพริกข้อยก็เอา
อืม
นะคันใดก็เราก็บ่ได้เงินมาหลายคันคือขายเบิดจั่งซี้สี่ห้าสิบ
โดย โดยโดย
เขาว่าบ่มีแล้วคือจะเอาข้าวให้ก็เอาข้าวนำเขาเราก็บ่ได้เงินจั่ง้ซี้เด้
โอ เปลี่ยนกันเนาะว่าแล้วก็ได้เออโดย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 
เปลี่ยนกันจั่งซี้แหละ
โอ้ นี่เนาะค่ะผู้ชมไข่มดแดงที่เพิ่นไปแหย่มาขายเนาะ
อืม
จักห่อแม่จักห่อนะคะ
สิบปลายห่อนี่แหละ
อืมโดยโดยยังบ่ทันได้ขายพอห่อบ่โอ้น้องไปเอิ้นก่อน
บ่ สองสี่หก
อืม
แปดสิบสิบสามห่อ
โดยโดยโดย
สามสิบสี่ห่อนี่แหละ
อ๋อ
คันบ่ได้ดูดกันได้สี่ห้าสิบคือว่าหั่นแหละ
โดยโดย
คันดูดก็บ่ถึง
โอเคซั้นข้อยข้อยสิซื้อไข่มดแดงเจ้าเด้อมัดเท่าใดห่อเท่าใดนี่
ขายห่อห้าพัน
ห่อห้าพันมีจักห่อแม่ใหญ่นับเบิ่งหั้นอ่ามีจักห่อ
สองสี่
เดี๋ยวข้อยสิเหมาให้เจ้าเบิดเลยนี่
หก แปดสิบสิบสาม
สิบสามห่อ
เอาห้าสิบนำ
เอาห้าสิบนำ
ให้บ่ล่ะ
<laughs> ยังบ่ทันได้ต่อซ้ำเนาะท่านผู้ชมเพิ่นดูดให้แล้วเนาะ
ได้ไปดูดให้แหละ
โอ้โดยโดยโดยอันนี้ข้อยข้อยซื้อไข่มดแดงช่วยเจ้าเด้ออึบเลยเนี่ยค่ะผู้ชมเอ้ยอ้าวอันนี้ข้อยซื้อไข่มดแดงเด้อโดยโดยอู้อู้ปิวปิวปิวโดยอ่ะ
เอาไว้บ่
โดยอันนี้ข้อยข้อยซื้อช่วยเจ้า
เด้อ
แต่ว่าข้อยบ่เอาไข่มดแดงเด้อ
เอ้า
<laughs> ต่างว่าข้อยอยากอุดหนุนเจ้าหั้นนะแม่แต่ว่าข้อยซื้อช่วยเจ้าข้อยบ่เอาไข่มดแดงไข่มดแดงเจ้าอยากไปเฮ็ดจั่งใดก็สุดเจ้าเด้อโดยโดย
อ๋อก็ขอบใจหลายซั่นน่ะ
โดยโดยเงินเงินข้อยซื้อไข่มดแดงช่วยเจ้าบ่แม่นเงินข้อยเด้อแม่เด้อเงินของทีมงานร้านเฝอดีนาเด้อโดยแล้วก็แม่แม่ป้าคำเพียรของลูกเพิ่นเพิ่นเป็นเจ้าของเด้อแม่เด้อ
โอ้ยเออ เออชื่อจังแหน่หันหนังสือบ่เป็นว่าบ่เป็นหนังสือ
อ๋อ โดยโดยอ่ะอ่ะขอขอบใจเพิ่นได้แม่
อ่ะขอขอบใจเด้อขอให้อยู่ดีมีแรงเลย
โดยอ่าเนาะเพิ่นเพิ่นก็อวยพรบ่อยากเก่งเนาะค่ะผู้ชมเอ้ยเพิ่นบ่เป็น
ขอให้อยู่ดีมีแรงขอให้สุขภาพแข็งแรง
โดยโดยอ่าอ่านี่ไข่มดแดงนี่แม่เอาไว้ซะเด้อเก็บไว้เด้อเก็บไว้กินหรือว่าสิเอาไปขายต่อก็ได้เด้อแต่ว่าข้อยบ่เอานำเพราะว่าข้อยต่างข้อยอุดหนุนเจ้าเด้อเงินนะ
เออเออเออ เลยเลยอ่ะขอขอบใจหลายๆซั่นน่ะ
โดยโดยบ่เป็นหยังเอ้ยมีหยังก็ช่วยกันในมีหยังก็ให้แม่สู้ๆต่อไปเด้ออย่ายอมแพ้เด้อแม่เด้อ
อยู่ดีมี สัตว์อันแล้ว
โดยโดยสู้ๆมีหยังก็อดทนสู้ไปมีมื้อหนึ่งมันต้องลูกชายแม่ใหญ่ก็ต้องมีคนช่วยคนโจมเด้อแม่เด้อ
เพิ่นแหล้วคันว่าเพิ่นสิอันนั้นเพิ่นสิค้ำสิคูณเนาะ
โดยโดย โดยโดย
ก็เพิ่นใหญ่พุ่นแหล้วว่าซั่นซะคันคือ
ห่อ โดยโดยห่อใส่ใบตองเนาะค่ะผู้ชมเอ้ย
ห่อใส่ใบตอง
ไข่มดแดงอืม
สิได้คันว่าได้ดูดก็บ่ถึงคันว่าบ่ได้ดูดก็คือว่าอันนี้แหละซื้อสี่ห้าสิบ
อืม
ก็สิซื้อยาให้พ่อแหน่ซื้อคือขนมแหน่ดูกเฮาเด้แหน่กินกระต้มขนม
โดย โดยโดย
คือจั่งซั้นแหละอันเงินเก็บบ่มี บ่มี
โดย โดยโดยเด้อให้แม่เอาเอาไปขายต่อหรือว่าจะได้กะสุดเดียวแต่แม่เด้อนี่เด้อโดยแต่ว่าหาที่มันข่อยเมาซอยเจ้าแต่ว่าข่อยบ่เอาไข่มดแดงเด้อโดยโดย
เป็นหยังเกี่ยวบ่เอา
บ่ป้าให้เจ้าขายซะ หรือว่าเจ้าป้าไปกินก็ได้แม่เอ้ยบ่เอาบ่เอาเนาะต่างซอยเจ้าเด้อแม่เด้อ
<laughs> เอาขอบใจคือกัน
โดยโดย โดยโอเคเนาะค่ะผู้ชมเอ้ยกะเดี๋ยวกุ้งนางก็สิไปถ่ายสภาพเรือนชานให้เบิ่งเนาะ
บ่ได้ ว่าสิซ่าบ่เคยเข้าสังคมนำหมู่เว้าหยังก็บ่เป็นเว้าความจริงโลด
โดยโดยแม่นแม่
บ่จักเว้าอ่อนหวาน
โดยแม่บ่เป็นหยังเด้อแม่เด้อมีหยังก็ให้แม่เว้าออกมาจากปากหัวใจเราเนาะแม่เนาะโดยโดยโอเคเนาะท่านผู้ชม
หน้านี่แหละแต่ละปีก็เฮ็ดนาแต่ว่าบ่คุ้มบ่ได้ขอหั้นแหละ
โดยโดย
ขอเอื้อยขอน้องกินแต่เดือนสี่เดือนห้าพี้แหละ
โดย
ก็คือว่าคันบ่เฮ็ดก็สิขอเอื้อยน้องเบิดปีเบิดชาติเฮาก็บ่อยากขอ
โดยแม่นแม่แม่น
แต่ว่าเฮาเฮาเบิดตัวเฮาเฮ็ดเฮาก็ขอคันบ่ขอเฮาก็บ่มีกินนี่แหละ
โดยโดย โดยมีหยังก็
คันเลี้ยงลูกก็บ่ประมาทอาจารย์คำภาคช่วย
อืม
อาจารย์นั่นอาจารย์แก่นบ้านสะพายเออ
โอ้ยสาธุเด้อข้างใน
อืมแล้วก็ครูเบยทางแบง
โอ
ผู้ซ้อยจุซอยนมเด้
ข้าวเพิ่นยังน้อยบ่
แต่ แต่ข้าวเพิ่นยังกินนม
อืม โดยโดยโอ้สาธุเนาะ
อาจารย์คำภาคกันมือ
บุญคำนำสู่อาจารย์เด้อข้างใน <laughs> โดยกะโอเคเนาะแม่กะกุ้งหน้ากะสิขอโตวกลับก่อนเด้อแม่เด้อ
เออ เออ
โดยมีหยังให้แม่สู้ๆต่อไปเด้อแม่เด้ออย่ายอมแพ้เด้อโดยกุ้งหน้าเป็นกำลังใจให้เสมอเด้อนี่แหล้วเนาะท่านผู้ชมไว้ชีวิตของแม่เนาะความลำบากเพิ่นก็ถือว่าเพิ่นก็สู้ซนอีหลีเนาะท่านผู้ชมเว้ยก็มีผัวก็บางทีอยากพึ่งอยากพาอาศัยเนาะท่านผู้ชมแต่ว่าก็บ่ได้พึ่งพาอาศัยเนาะเพิ่นก็เอ่อปะไปก็ย้อนสาเหตุหยังก็บ่รู้เนาะท่านผู้ชมเอ้ยก็ย้อนตามที่เพิ่นเล่ามาว่าย้อนเพิ่นทุกข์เพิ่นยากบ่แนวใดก็เพิ่นก็บ่รู้คือกันเนาะช่วงหน้าก็เห็นก็รู้ต้นสาเนาะท่านผู้ชมเอ้ยชีวิตของแม่ก็ถือว่าหนักเติบเนาะแล้วช่วงหน้าก็เลยซื้อไข่มดแดงแต่ว่าบ่เอาไข่มดแดงนำเพิ่นเนาะท่านผู้ชมเอ้ยก็เจ้าของเงินก็คือทีมงานร้านเฟอดีนาเนาะก็ขอขอบใจนำทีมงานร้านเฟอดีนาทุกๆท่านเด้อรวมถึงแม่ป้าคำเพียรพ่อลุงเผิงเนาะที่ว่าช่วยเหลือคนทุกข์ยากก็ขออวยชัยให้พรทุกท่านจงมีแต่สุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อท่านฝากมาส่ำนี้ขอให้กลับหาท่านร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุเนาะ กะฝากถึงผู้ใหญ่เนาะที่ว่าอยากช่วยเหลือแม่เป้เพิ่มเติมเนาะก็สามารถติดต่อหากุ้งนาได้เนาะหรือว่าจะช่วยผู้ละเล็กผู้ละน้อยเนาะกุ้งนาก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เนาะท่านผู้ชมเอ้ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กุ้งนาเนาะถ้ากุ้งนาเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะท่านผู้ชมเอ้ยโอเคเนาะมาฮอดนี้กุ้งนาก็จะได้ขอจบคลิปแต่เพียงส่ำนี้เนาะจะได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี